ep 7มาแล้ววันนี้เรามาเรียนรู้บทสนทนาทั่วไปในสถานการณ์ใหม่ๆฝึกพูดเยอรมันง่ายๆแบบไม่เครียดเหมาะกับทุกคนที่เพิ่งเริ่มต้นมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยมีหมอกหนาะ sh n e b l i s h s is n e b l i s h พูดตาม Es ist n e b l i s มีหมอกหนาฉันขายรถของฉัน Ich verkaufe mein Auto. Ich verkaufe mein Auto. พูดตาม Ich verkaufe mein Auto. ฉันขายรถของฉัน ฉันแสดงภาพให้ดู is cycle d a s b i l d is cycle d a s b i l d พูดตาม is cycle d a s b i l d ฉันแสดงภาพให้ดูฉันไม่รู้ i c h w e i ß n i c h t is w e i ß n i c h t พูดตาม is wise nicht ฉันไม่รู้การแต่งตัวไม่เหมาะสมกับสไตล์ของเธอ d a s kleid passt nicht zu ihrem s t i l d a s kleid passt nicht zu ihrem s t i l พูดตาม d a s kleid passt Next, Sie rem s t y l การแต่งตัวไม่เหมาะสมกับสไตล์ของเธอฉันเต้นรำกับแฟนของฉัน Ich tanze mit meinem Freund Ich tanze mit meinem Freund พูดตาม Ich tanze mit ไม้เ e มฟ r อนด d ฉันเต้นรำกับแฟนของฉันฉันชอบเต้น H t a n s g e n d e r H t a n s e n e r พูดตาม H t a n s e n e r ฉันชอบเต้นฉันเขียนจดหมาย H Schreibe einen Brief. Ich schreibe einen Brief. Putam, ich schreibe einen Brief. Zenkiert mein. Wir trinken Saft. Wir trinken Saft. w e r t r i n k e n s a f t เราดื่มน้ำผลไม้ฉันฉลาดกว่าพี่ชายของฉัน <t> I've been kluger als my brother. I've been kluger als my brother. p u t a ตาม e been kluger อาร์ชไม่บรูดฉันฉลาดกว่าพี่ชายของฉันเรากินพิซซ่า We're e a t i n pizza We're e s t i n g pizza พูดตาม We're e s t i n g pizza เรากินพิซซ่าฉันขี่จักรยาน Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad. Putam. Ich fahre mit dem Fahrrad. ฉันขี่จักรยานห้องของฉันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าของคุณ m y i n Zimmer ist ordentlicher als d ด i s My Simma is o d e n t ันต e เลเชอร i อพูดตาม My ่ i m m e าอิชอ l ั i ต์ e a s ห้องของฉันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าของคุณฉันกำลังไปเที่ยวพักผ่อนอิช f l e เ e in d ดนอ r l a u b Ich fliege in den Urlaub. พูดตาม Ich fliege in den Urlaub. ฉันกำลังไปเที่ยวพักผ่อนฉันตอบจดหมาย Ich antworte auf den Brief. Ich antworte auf den Brief. พูดตาม is and water o u f d e n b r i e f ฉันตอบจุดหมายฉันหัวเราะกับเรื่องตลก is l a c k e über d e n w i t z is l a c k e über d e n w i t z พูดตาม is l a c k e über d e n w i t z ฉันหัวเรากกับเรื่องตโลกนี่คือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในป่า That is t der größte baum im wand That is der größte baum im wand พูดตาม That is t der größte baum im wand นี่คือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในป่าพวกเขาพูดถึงวันหยุดของพวกเขา Sie erzählen von ihrem Urlaub Sie erzählen von ihrem Urlaub พูดตาม Sie erzählen von ihrem Urlaub พวกเขาพูดถึงวันหยุดของพวกเขา ใบไม้ปลิวไปตามสายลม Die Blätter fliegen im Wind Die Blätter fliegen im Wind p u t ตาม Die Blätter fliegen im Wind ใบไม้ปลิวไปตามสายลมฉันช่วยน้องสาวของฉัน Ich helfe meiner Schwester is meiner is meiner Schwestern Helfer Helfer Schwestern พูดตามฉันช่วยน้องสาวของฉันขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม d e u t s c h by น้ำพึ่งเพื่อไม่พลาด EP ถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาวิดีเซนจู๊